ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันศุกร์ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนที่สอง ในหัวข้อเรื่อง ความรักของคุณเพื่อพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบสี่ เพราะว่าความรักของพระคริสต์ควบคุมเราอยู่เรามั่นใจเช่นนี้ว่ามีผู้หนึ่งสิ้นพระชนม์เพื่อทุกคน ดังนั้นทุกคนจึงตายแล้ว สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบสี่ พี่น้องคะ ความรักที่อาจารย์เปาโลมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า คือแรงผลักดันเบื้องหลังความปรารถนาอันท่วมท้นของอาจารย์เปาโล ในการประกาศ ปกป้องและยืนหยัดเพื่อความจริงแห่งข่าวประเสริฐ จงอ่านกาลาเทียบทที่สอง ข้อที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด และดูว่าอาจารย์เปาโลปกป้องความจริงต่อเปโตรอย่างไร อาจารย์เปาโลกล่าวว่า แต่เมื่อเคฟาสมาถึงเมืองอันทิโอกแล้ว ข้าพเจ้าก็ได้คัดค้านท่านซึ่งซึ่งหน้า เพราะว่าท่านทำผิดแน่ เพราะว่าก่อนที่คนของยากอบมาถึงนั้น ท่านได้กินอาหารร่วมกับคนต่างชาติ แต่พอคนพวกนั้นมาถึง ท่านก็ปลีกตัวออกไปอยู่เสียต่างหาก เพราะกลัวพวกเข้าสุนัตและพวกยิวคนอื่นๆ ก็ได้แสร้งทำตามท่าน แม้แต่บารนาบัสก็หลงแสร้งทำตามคนเหล่านั้นไปด้วย ในข้อที่ ยี่สิบ ของกาลาเทีย ในบทที่สอง อาจารย์เปาโลกล่าวว่า ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้า และได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า ช่างเป็นความเชื่อมั่นที่ดีจริงๆ นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักที่อาจารย์เปาโลมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องคะ ความรักที่พระคริสต์มีต่อเราซึ่งแสดงให้เห็นในการสิ้นพระชนม์แทนของพระองค์ ต้องดึงเอาความรักจากเรา ดังที่อาจารย์เปาโลเขียนถึงที่นี่ และตามที่ยอห์นกล่าวไว้ใน พระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบเก้าว่า เรารักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน คุณรักพระองค์มากแค่ไหน นี่เป็นคำถามสำหรับคุณในเช้าวันใหม่นี้ เป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณเปิดหัวใจต่อพระองค์บ่อยๆในการอธิษฐาน และบอกพระองค์ว่า พระเยซูเจ้า ข้าพระองค์รักพระองค์สุดหัวใจ วันนี้และตลอดไป นี่คือสิ่งที่ข้าพระองค์ต้องการจะทำ นี่คือรักพระองค์และทำตามพระคำของพระองค์ ความรักที่คุณมีต่อพระเยซูคริสต์มีความหมายต่อพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใด ที่คุณจะสามารถมอบให้แก่พระองค์ได้ ดังนั้นจงรักพระองค์อย่างสุดหัวใจ และจงพิสูจน์ด้วยการทำตามพระคำของพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระเยซูเจ้า ข้าพระองค์รักพระองค์ ข้าพระองค์รักด้วยสุดหัวใจและตลอดไป นี่คือสิ่งที่ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอยู่ นั่นคือเพื่อรักพระองค์ และทำตามพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์ถูกบังคับด้วยความรักที่มีต่อพระองค์ ให้ประกาศข่าวประเสริฐ และเร่งเผยแพร่ออกไปทั่วโลก ฮาเลลูยา หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์